ป๊าป๊าอยู่ไหนเหรอครับ
อยู่นี่ลูก Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Make a wish มาก่อน Make a wish
เปล่าเลย
เป่าเลยนะ
เย้
เย้
เย้ ไม่คิดเลยว่าจะอย่างนี้ดีใจ
ดีใจไหมลูก
ดีใจเหรอลูก
หนึ่งสองสามสี่
ร้องไห้เลยเหรอครับลูก
เจ็ดแปดเก้ามีก่อนเก้าขวบเหรอ
มานีบอกพวกเรารักมังกรสุดหัวใจ รักมังกรที่สุดในโลกเลย สุขสันต์วันเกิดนะลูกปีนี้ช้าไปวันหนึ่งเพราะว่าป๊ากับแม่
สุขสันต์วันเกิดนะลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
งานเยอะ
เป็นที่ช้าไปวันหนึ่งนะลูก แต่ป๊าป๊ารักมาก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ครับ
ขอให้มาก่อนเป็นเด็กดีนะลูก ตั้งใจเรียนนะครับ นะครับลูก บ๊ายบายลูก
บ๊ายบายขอบคุณครับ
สุขสันต์วันเกิด
ครับสุขสันต์วันเกิดลูก
เมื่อก่อนเก้าขวบเหรอ?